รื่องลี้ลับเมื่อวานที่เราได้นำเสนอไปนะคะ เรื่องเนี่ยเกิดขึ้นที่ตลาดสดขายอาหารทะเลแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรี
อืม
พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยได้ยินเสียงเด็กวิ่งเล่นนะคะ พอไปหาต้นตอของเสียงเนี่ยเอ้ากลับไม่เจอ แต่เจอเป็นรูปปั้นกุมารทอง ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราค่ะ ก็ไปลงพื้นที่นะคะ รูปปั้นกุมารทองรวมทั้งชุดไทยเนี่ยหายหมดเกลี้ยงเลยค่ะ นี่นะคะคือจุดที่เคยมีรูปปั้นกุมารแล้วก็ชุดไทยของเด็กแขวนไว้อยู่ค่ะ ซึ่งเป็นบริเวณสวนหย่อมปลายสะพานคลองสังเขปตำบลบ้านโขดอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ซึ่งอยู่ติดกับตลาดประมง แม่ค้าเนี่ยบอกว่าช่วงกลางคืนมักจะได้ยินเสียงเด็กเนี่ยมาวิ่งเล่นอยู่หลังตลาดนะคะ แต่พอไปดูก็ไม่เจอทำให้พ่อค้าแม่ค้าไม่มีใครกล้าที่จะเข้ามาตั้งร้านขายของในช่วงเวลากลางคืน พอไปดูเนี่ยก็เจอชุดไทยแขวนอยู่ตรงต้นกงกลาง แล้วก็ยังมีรูปปั้นกุมารทองอีกด้วย นอกจากนี้นะคะยังมีพระแม่ธรณีบีบมวยผมนางไม้ศาลพระภูมิมาทิ้งกันจำนวนมากเลยล่ะค่ะ
อืม
พอนำเสนอข่าวนี้ไปก็กลายเป็นเรื่องที่พูดถึงกันอย่างแพร่หลายนะคะคุณผู้ชม
ครับ
เช้าวันนี้ทีมข่าวเลยไปตรวจสอบอีกทีหนึ่งปรากฏว่ารูปปั้นกุมารทองสองพี่น้องและเสื้อชุดไทยสีขาวกางเกงเขียวเนี่ยสำหรับเด็กได้หายไปแล้ว
อืมอืม
ผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามชาวบ้านในพื้นที่นะคะว่า ตั้งแต่มาวิ่งออกกำลังกายเนี่ยได้ยินข่าวมาตลอดแต่ก็ไม่เคยเจอส่วนที่รูปปั้นกุมารทองหายไปอาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นฝีมือของกลุ่มที่เล่นไสยศาสตร์หรือว่าคนที่ชอบของเก่าหรือเปล่านะคะลองไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนค่ะ
แต่ชาวบ้านเขาบอกเขาเห็น
อ๋อ
นะถามว่าเชื่อเปล่า เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งบอกตรง
อ๋อส่วนพี่ครึ่งนึงไม่ครึ่งนึง
อ่า คือเรา
อืม
เรามันของของมันก็ไปรับรู้อ่ะ
แล้วจะแก้ไขยังไงดีอะพี่อย่างงั้นมันก็ยิ่งเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อย
ก็ต้องเทศบาลเก็บไปแล้วก็อาจจะล้อมรั้วหน่อยล้อมก็อย่าอย่า
ๆอ๋อให้ล้อมรั้วเลยใช่ไหมครับอืม
เอออย่าคือไม่ไม่งั้นคนมันก็มาทิ้ง
เรื่องนี้เป็นเรื่องความเชื่อนะคะคุณผู้ชมช่วงเย็นวานเมื่อวานนี้นะคะวันที่สิบเจ็ดมีนาคมเนี่ยผู้สื่อข่าวก็กลับไปที่สวนหย่อมนี้อีกครั้งพร้อมกับอาจารย์จิรัตน์เสรีเกษมสารหรือคนในพื้นที่เรียกว่าอาจารย์ตู้หีบทองเขาบอกว่าเป็นผู้ที่มีจิตสัมผัสเกี่ยวกับทางด้านวิญญาณมากว่าสามสิบปีในจังหวัดชลบุรีค่ะหลังเดินสำรวจสักพักเนี่ยอาจารย์ตู้ก็เริ่มทำพิธีสวดคาถาบางอย่างจากนั้นก็สื่อสารกับวิญญาณเด็ก อาจารย์ตู้หีบทองเนี่ยทำพิธีอยู่ตรงนั้นเกือบครึ่งชั่วโมงเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมก่อนจะสรุปได้ว่ารูปปั้นกุมารเนี่ยมีคนมาเอาไป
อืม
เป็นผู้ชายที่มีหนวดน่าจะเอาไปทำพิธีขอหวยแต่กุมารทั้งสองคนนะคะไม่ได้ไปไหนยังอยู่ที่นี่ที่เดิมค่ะจากนั้นอาจารย์เนี่ยก็ได้จุดกระดาษทองไปให้กับพี่น้องกุมารทองเนี่ยนะคะตามความต้องการที่เขาสื่อสารมา
อืม อ่าก็
อืมก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะคุณผู้ชม
ใช่ใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับผม